ลุงโต้งช่องสูงวัย หกสิบ ขึ้น สวัสดีครับ จากการเรียนหลักสูตรวัยเก๋าติดเกาะไซเบอร์ปี สอง ลุยตลาดออนไลน์อย่างปลอดภัย ขายได้โปรโมทโดนรุ่นที่ หนึ่ง โดยยังแฮปปี้ ร่วมมือกับสำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจดิจิทัล หรือเดป้า และศูนย์บริการวิชาการจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย มีข้อควรระวังในการสร้างสรรค์คลิปวีดีโอบน YouTube ดังนี้ ประการแรก ไม่นำคลิปหรือรูปภาพจากคนอื่นที่ไม่ใช่ของเรานะมาลงเป็นคลิปวิดีโอของตนเอง ประการต่อมา เนื้อหาในวิดีโอห้ามสื่อถึงความรุนแรงรวมไปถึงการสอนให้ทำผิดกฎหมาย ถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดรายการสำคัญของช่องสูงวัย หกสิบ ขึ้น จนกว่าจะพบกันใหม่ ด้วยความปรารถนาดีจากลุงโต้งขอบคุณและสวัสดีครับ